สวัสดีสายกลางแจ้ง อย่างแรกเลยนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวเชียงราย แล้วก็ภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้ด้วยนะครับคือวิ่งหนักหนาเลยแหละ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออนเนี่ยจะผ่านเหตุการณ์นั้นไปสักระยะหนึ่งหรือยังนะครับ เป็นกำลังใจครับกอดแน่นๆเลยครับ พูดถึงทริปของเราในวันนี้นะครับ ผมจะหาที่ที่ไม่ไกลกรุงเทพแล้วก็คนน้อยๆเนาะเหมาลานแบบจ่ายราคารายหัว ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดรวมพลของเรานะครับ ก็คือหอชาย
ไอ้เจถอยได้อีกนะเนี่ย
บอกมันดิ จริงๆจะให้ไปจอดข้างในสุดเพราะว่าช่องในสุดมันไม่ค่อยมีคนจอดไงมันจอดยาก
อย่างที่บอกนะครับว่า plan ของเราก็คือจะหาลานกางเต็นท์ที่วิวแจ่มๆ แล้วก็ยังไม่มีคนเข้าพักในวันนี้ ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วย วิธีการของผมนะครับ Google Map เลย หาสถานที่วิวสวยๆ มีภูเขา มีน้ำ แล้วแต่ใจเราเลยครับ และที่สำคัญครับ ต้องมีลานกางเต็นท์เปิดให้บริการหลาย ๆ ที่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย ถ้าเราตั้งใจจะเหมาลานในราคารายหัวแล้ว คุณจะต้องไม่จองนะครับ Walk in เท่านั้นไปดูหน้างาน และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ คุณจะต้องมีแผน B แผน C ด้วย การทริปกล่อยเวลาหาไม่ได้นะครับสำหรับทริปในวันนี้ครับ เราปักหมุดไปที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพิน ซึ่งมีหลาย ๆ ลานกางเต็นท์ให้เราเลือกมากมายครับ พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลย มา Midnight Coffee นะครับ วันนี้เอากาแฟไปมา การเดินทางไปอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน ไม่ถึง 200 กิโลเมตรจากปากเกร็ดบ้านผมครับ กับระยะเวลา 3 ชั่วโมง ดูฟ้าดิทุกคน เช้าๆอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวหรือต้มเลือดหมูข้างทางเนี่ยแจ่มสุดเชื่อผม จากประสบการณ์นะครับ ร้านเพิงริมทางเนี่ย10 ร้าน อร่อย 9 น้อยมากๆครับ ที่จะเจอไม่อร่อย ส่วนมากรสชาติถูกปากหมดนะครับ ส่วนตัวผมนะ หากใครจะหาเสบียงก่อนเข้าพักลำตะเพินทิศใต้ เหมือนที่ผมมาเนี่ยให้แวะแยกนี้ก่อนนะครับ จากตรงนี้ครับตรงไป 3-4 กิโลเมตรเนี่ยจะถึงอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน เลี้ยวซ้ายไป 4-5 กิโลเนี่ยจะเป็นบ้านม่วงเท่าครับ ตรงนี้มี CJ Mall สำหรับซื้อของใช้ทั่วไปได้ หรือจะอยู่แค่แยกตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้มีครบเลย มีร้านขายเนื้อหมู เนื้อปลา ร้านขายส่งเครื่องดื่ม ร้านชำจบๆครับ ผมก็จบแยกนี้เหมือนกัน เมนูอะไรครับเนี่ย <laughs> กระติกเพิ่งมีที่จะทำเมนูเลย ได้เวลาไปหาพื้นหญ้าสีเขียวๆของเราแล้วครับ ฝั่งนี้ด้านในสุดจะเป็นทางเสือเท่ง โดยผ่านที่ดังๆอย่างปาท่องโก๋แคมปิ้ง แต่ระหว่างทั้งสองที่เนี่ยจะมีลานกางเต็นท์ที่ไม่อยู่ใน Google Map แล้วก็รีวิวเยอะมากๆ ผมคิดว่าเจอที่เหมาะกับคณะของเราในวันนี้แล้วครับ
โย ตอนนี้ได้ลานแล้วนะครับ อยู่ที่วิวแม่น้ำลำตะเพิน วันนี้วันเสาร์นะครับ เหมาลานครับผม เป็นไง วิวสุดติ่งกระดิ่งแมวไหม ไอ้ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับสำหรับชื่อที่นี่ก็คือ วิวร้อยล้าน เจ้าของเดียวกับสุขสมใจข้างๆกันนะ วิวเดียวกันครับ แล้วก็หญ้าสวยเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดู
อนุญาต
อนุญาต
อนุญาตเหรอพี่แต่ทำเป็นไหมอีกเรื่องนะ พี่ตูนซ้อมมาแล้ว
โอ้ ผู้หญิงตัวเล็กก็ทำได้โถ อันนี้เทรนมาจริงเหรอ่ะเนี่ย โอ้โห เผื่ออยากทำงานครูบีต้องกางเองอะไรเงี้ยเหรอ
ระหว่างพวกคนจรไม่นอนบ้านกำลังกางเต็นท์กันอยู่ เราไปดูลานกางเต็นท์จุดร้อยล้านวิว ว่ามีอะไรให้เราบ้าง พร้อมรายละเอียดกันดีกว่าครับ โซนห้องน้ำหลักๆจะมีอยู่จุดเดียวครับ ถ้าหันหน้าไปทางอ่างเก็บน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือของลาน เป็นห้องน้ำชาย4ห้อง ห้องน้ำหญิง4ห้อง แยกแต่ละโซนเป็นสัดส่วน ถือว่าสะอาดครับ มีคนดูแล ห้องอาบน้ำเป็นฝักบัวครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส ผู้ชายมีโถปัสสาวะด้วยครับ ไม่ต้องกลัวเท้าเปียกมาเข้าตอนคืน ถัดมาจากห้องน้ำเล็กน้อย จะเป็นส่วนของซิงค์ล้างจานครับ มีอยู่2อ่าง เนื่องจากว่าวันนี้หมานเราเหมาลานเรียบร้อยเราจึงกางแบบกระจัดกระจายมากครับแต่ก็โชคดีครับเพราะว่าถือว่ากางได้ใกล้ห้องน้ำเลยสะดวกสบายผุดๆปลั๊กไฟที่นี่มีทั่วบริเวณแบบว่าซอยถี่มากๆแค่คุณเตรียมสายไฟมาก็จบครับ แต่ถ้าหากคุณไม่ได้เตรียมมาเนี่ยสายไฟหนาๆที่นี่มีให้เช่าจ้าไม่แค่นั้นครับเตาถ่านพัดลมก็มีให้เช่ามีกระทั่งเรือคายักให้เช่าพายครับลำละ100 บาทใครจะทำคอนเทนต์ถ่ายรูปสวยๆเนี่ยก็จัดไปครับครบอย่างนี้ไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับ ช่วงนี้น้ำที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินลดลงไปเยอะเนื่องจากบริเวณนี้ฝนไม่ตกมา 2-3 เดือนเป็นคำบอกเล่าของน้าที่ดูแลที่นี่แต่ก็ไม่ทำให้ความสวยงามของที่นี่ลดลงไปเลย เห็นด้วยไหมครับ
ตอนนี้ก็ล่มแล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยสุดยอดเลยมาหน้านี้แดดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะไม่แรงไปกว่านี้นะครับตกก็ตกปล่อยๆแล้วก็ วิวแบบดีมากครับไงแจ่มไหมล่ะ ที่นี่ปกติกางเต็นท์นะครับคนละ200 บาทแต่ว่าช่วงนี้ ถึงเดือนกันยายนเนี่ย150 บาท
ไอ้เหี้ยไฟล์แค่ไม่กี่นาที
แต่กางเสร็จนอนชิลไม่เท่าไหร่ฟ้าก็แลบแลบแลบใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับหากใครทำไร่ทำนาทำสวนแล้วมีปัญหาเรื่องของฝนแล้งฝนไม่ตกเรารับไปปักสมอเต็นท์เรียกฝนให้นะครับหรือบางทีเหตุผลที่โซนลำตะเพินเงียบขนาดนี้เพราะว่าเขาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุมาก่อนกันนะ
A few moments later.
ตอนนี้ ดูสภาพนะสภาพแต่ละคน พายุเข้าอย่างร้าวราน
วิดน้ำ
<laughs> คือเคช่วยยังเอาไม่อยู่กับคุณคิดดูแล้วกัน แม่งมาผมว่าไม่น่าต่ำกว่า40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอารมณ์เมื่อกี้
เดี๋ยวนี่มาดิฟองน้ำอ่ะ
กำลังจะเมาส์มอยเลยว่าพวกคุณอ่ะไม่มาหน้านี้ไม่มีคนเรียบร้อย
จะได้นอนไม่ร้อนเตียงน้ำเย็นๆนอนให้ชุ่มฉ่ำเลยครับ
<laughs> ขออภัยไม่ได้ถ่ายตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ เอาตัวรอดยังลำบากเลย
เคยได้ยินประโยคที่ว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอไหมครับผมอยากจะบอกว่าไม่เสมอไปครับ เพราะว่าฝนที่นี่ตกตกหยุดหยุดจนเราหมดแรงทีเดียวแต่ก็อย่างว่าล่ะครับมนุษย์อย่างเราก็ทำได้แค่เรียนรู้แล้วก็เคารพธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่างแม่ง
สวัสดีตอนเช้าครับหลังจากที่เมื่อคืนเจอพายุหลายรอบมากเลยบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะคือร้านเนี้ยผมกลุ่มเดียวนะแต่อีกร้านหนึ่งอะน้องเขามาแก๊งมอเตอร์ไซค์เต็นท์หักไปหลายหลังนะแต่ว่าของผมแบบมีคนอยู่เต็นท์ไงช่วงเย็นช่วยกันได้นะครับหนักหนา เข็ดแล้วแต่ก็มาอีก
เจอนี่ถือว่ามาอีก
มารอบดึกแล้ว แอนในเกียร์
อากาศในตอนเช้าๆ มีหมอกด้วยครับที่นี่ ผมเริ่มหลงรักแสงแดดอุ่นๆซะแล้ว หมอกยามเช้าคู่กับกาแฟร้อนๆ อือหือ ทริปหน้าหนอนเต็นท์จะพาไปวังเวงและสวยๆตรงไหนอีก เดี๋ยวบอกครับ ติดตามไว้ก็พอ อย่ามาดูกันเยอะแล้วกันครับ เดี๋ยวคนจะมากันเยอะ สำหรับวันนี้โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัวจ้า